มาค่ะเพื่อนๆ ยายไหมก็พาเพื่อนๆมาย่างเล่นเบิ่ง ผักคะน้าอีกค่ะ นี่ค่ะก็ยิ่งหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆค่ะคะน้างามไวค่ะผักที่เราปลูกไว้ต่างๆจะสวยงามจะโตเร็วค่ะเพราะมันเข้าอากาศหนาวผักมันชอบหน้าหนาวอากาศเย็นๆค่ะ แล้วก็ผักก็จะโตไวงามไวนี่ตัดไปหลายรอบแล้วก็ยังก็ขึ้นมาอีกค่ะเพื่อนๆค่ะ คะน้าผัดนี่กรอบมากเลยค่ะยิ่งเราปลูกเอง อ่าไม่มีสารเคมีอะค่ะมันก็เอามาผัดเอามาทำอะไรนี่กรอบอร่อยค่ะ ยายไหมเอาไปผัดน้ำมันหอยหลายรอบแล้วค่ะ แล้วก็ผัดใส่กับ เอ่อปลาเค็มก็แซ่บค่ะพี่น้องค่ะคะน้ากรอบๆต้นอ่อนๆค่ะ ใบนี้กินได้แทบจะหมดเลยค่ะเพื่อนๆไม่แข็งค่ะคะน้าบางอันนี้จะแข็งมากเลยค่ะใบนี้ เวลาเราไปผัดความนิ่มก็จะไม่ค่อยมีค่ะความจะแข็งค่ะก้านของมันนะคะ อันนี้ก้านของเรานี้จะจะอ่อนมากค่ะนุ่มมากเลยค่ะ อร่อยมากๆกรอบมากค่ะ อันนี้เราไม่ได้ใส่ฉีดยงฉีดยาค่ะใบก็จะมีแหว่งบ้างเพราะว่าตัวแมลงมาเจาะมากินค่ะ ก็แบบปลูกในธรรมชาติค่ะ เราแค่ใส่แค่ปุ๋ยอ่าขี้วัวขี้ควายเท่านั้นเองค่ะ ดินนะคะไม่ใช่อ่าดินขี้ขี้วัวขี้ควายค่ะ เท่านั้นแหละค่ะไม่ต้องไปใส่อะไรมากเลยค่ะเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาชมอีกสั้นๆค่ะคลิปสั้นๆค่ะเพื่อนๆค่ะ มาเบิ่งไอ้ผักคะน้าเด้อค่ะเด้อ เฮาปลูกไว้อยู่ไว้กินของเฮาแบบประหยัดประหยัดค่ะใช้พื้นพื้นที่แบบประหยัดประหยัดก็ได้กินของแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้อากาศหนาวนะคะเพื่อนๆเย็นทุกพื้นที่เลยค่ะก็เพื่อนๆดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ใส่เสื้ออุ่นๆนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวจะเป็น หวัดเป็นอะไรกันค่ะอากาศดีมากค่ะช่วงนี้ไปแล้วค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะดูแลสุขภาพค่ะ